ถือศีลไว้ก่อน ห้าข้อนะ ถือศีลได้ดีเนี่ยแล้วก็คอยสังเกตใจของเรา อย่าตามใจกิเลส กิเลสจะผลักให้เราไปจีบเมียคนอื่นเนี่ย ข่มใจไว้ไม่ยอมทำอะไรเงี้ย ข่มใจนะ ทีแรกใช้ข่มใจเอาไว้ไม่ยอมทำตามกิเลส แล้วต่อไปเราก็ค่อยๆสังเกตจิตใจของเราไปเรื่อยๆกิเลสเกิดเราก็คอยรู้เอา ไอ้กิเลสดับไปจิตก็เป็นกุศลขึ้นมาก็รู้เอา แล้วต่อไปจิตมันจะมีกำลังตั้งมั่นขึ้นมา แล้วปัญญามันจะเกิด คือมันจะเห็นความจริง เนี่ยเรียกเห็นธรรมะเห็นความจริง ตัวเราไม่มี เมื่อตัวเราไม่มีใครมันแก่ใครมันเจ็บมันตาย วัตถุ วัตถุที่ประกอบกันเป็นสิ่งที่เรียกว่าร่างกายเนี่ย มันแก่มันเจ็บมันตายไม่ใช่เราแก่ไม่ใช่เราเจ็บไม่ใช่เราตาย ใครพลัดพรากจากสิ่งที่รักใครประสบสิ่งที่ไม่รัก ใครไม่สมปรารถนา มันก็แค่ความรู้สึก สมหวังผิดหวังดีใจเสียใจ มันเหมือนความฝันที่ผ่านเข้ามาเท่านั้นเองแล้วก็ผ่านไป ความสมหวังอยู่ชั่วคราวแล้วก็ไปความผิดหวังอยู่ชั่วคราวแล้วก็ไป ไม่มีอะไรน่ายึดถือสักอย่างเดียวเลย ไม่อยู่ในอำนาจบังคับ นะ แม้จิตใจเราเอง ยังไม่ใช่ตัวเราเลย เราบังคับมันไม่ได้จริง ไปฝึกนะทำตัวนี้ได้เรียกว่า เราเข้าถึงจุดที่ปลอดภัยในสังสารวัฏแล้ว ตราบใดที่ยังไม่ใช่พระโสดาบันยังไม่ปลอดภัยนะ เป็นโสดาบันนี่ก็ปลอดภัยหมายถึง วันหนึ่งข้างหน้า เราจะถึงพระนิพพานแน่นอนบรรลุพระอรหันต์แน่นอน แต่ถ้ายังไม่ได้โสดาเนี่ย จิตใจเรายัง ไว้ใจไม่ได้พร้อมจะลงนรกเมื่อไหร่ก็ได้ งั้นเดินไปทางที่บอกนะ เราจะปิดอบายได้ แล้วก็จิตใจเราก็จะพัฒนาเป็นลำดับลำดับไปจนถึง ธรรมะที่สูงที่สุด คือพระนิพพาน เป็นธรรมะที่พ้นจากความปรุงแต่ง ไม่มีรูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย ไม่มีเกิดแก่เจ็บตายบอกแล้วอะไรที่เกิดแก่เจ็บตายรูปธรรมนามธรรม มันเกิดแก่เจ็บตาย สภาวะที่ พ้นไปนะธรรมที่พ้นไป ไม่มีเกิดแก่เจ็บตายอะไรทั้งสิ้น ไม่ทุกข์นะเป็นความว่างเป็นบรมสุข งั้นธรรมะนั่นมันมีสองส่วน ส่วนหนึ่งเป็นธรรมะที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่นี้ อีกส่วนหนึ่งเป็นธรรมะที่พ้นการเวียนว่ายตายเกิด สิ่งที่พวกเราต้องปฏิบัติคือเรียนรู้ ธรรมะของการเวียนว่ายตายเกิดคือรูปธรรมนามธรรม เรียนรู้กายรู้ใจตัวเอง รู้แจ่มแจ้งมันปล่อยวาง ไม่ยึดถือกายไม่ยึดถือใจ มันก็เข้าถึงธรรมะที่สูงที่สุดนะที่พ้นจากความปรุงแต่งทั้งปวงคือพระนิพพาน นิพพานก็เป็นธรรมะอีกอันหนึ่ง ขันธ์ห้าก็เป็นธรรมะอีกอันหนึ่งคนละระดับกัน เรียนรู้จากสิ่งที่เรามีคือขันธ์ห้ารูปนามกายใจเนี่ยเรียนรู้ความจริงตัวนี้ พอปล่อยวางได้จิตเราพ้นจากขันธ์นะ มันก็สัมผัสพระนิพพาน อดทนนะทำไป